เพราะวันนี้ หลับก็ฝันตื่นก็ฝันฝันว่าจะเป็นนายกคนที่30ใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะอะไรลูกน้องก็เชียร์อะไรเงี้ยนักข่าวเลยถามลุงป้อมไงนะว่าพร้อมเป็นนายกไหม
ครับ อืม
ก็พร้อมใช่ไหม
ลุงป้อมบอกว่าก็เลือกมาดิถ้าเลือกได้ก็เป็นถ้าประชาชนเลือกได้ให้ผมเป็นผมก็เป็น
แหมเสียงไม่เหมือนลุงป้อมไปฟังเสียงลุงป้อมดีกว่าครับ
ครับ
พร้อมที่จะเป็นนายกคนที่30หรือยัง พร้อมเป็นนายก พร้อมที่จะเป็นนายกคนที่
ก็เลือกมาดิถ้าเลือกได้ก็เป็น ถ้าเลือกได้ก็เป็นถ้าประชาชนเลือกได้ถ้าเลือกให้ผมเป็นผมก็เป็น
การประกาศที่พร้อมที่จะจับขั้วกับทุกพรรคการเมืองยังคงยืนยันอย่างนั้นหลังจาก
อะไรนะ
ประกาศที่จะจับขั้วกับ
เราก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับผมยังไม่ได้บอกว่าผมจะจับมือกับใครเลย ทุกพรรคนะครับก็เรามาคุยกันได้นะครับเปิดโอกาสให้คุยกันได้
เสียงเต็มปากเต็มคำแล้วนะเลือกมาสิ
ครับ เลือกมาดิ
ถ้าเลือกผมผมก็เป็นทีนี้ต้องบอกว่า
ครับ
ลุงป้อมเนี่ยเริ่มพูดเรื่องก้าวความขัดแย้ง
ใช่ครับ
นะเพราะว่าถ้าไม่ก้าวข้ามเนี่ยโอกาสเป็นนายกไม่มี
ไม่มีใช่ครับ
เพราะต้องยอมรับนะโอกาสที่พลังประชารัฐจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเกิน100กว่าเสียงเนี่ย ยากมาก
เป็นไปไม่ได้แล้วดูแล้ว
เป็นไปไม่ได้นะครับยากมากตอนนี้เขาก็ในนักวิเคราะห์ทางการเมืองก็บอก
ครับ
40-50 เสียงก็ดีถมแล้วแต่ว่าปัญหาคือถ้า
ครับ
กรณีที่ 40-50 เสียงเป็นตัวแปรและพรรคที่แม้จะชนะเนี่ยตั้งไม่ได้เนี่ย
ครับ
นั่นคือโอกาสทองของลุงป้อมละ
ใช่ครับอาจจะเป็นนายกคล้ายๆกับนายกคนกลาง
ที่จะเป็น ใช่ครับอย่าลืมนะครับตอนสมัยปี
นะฮะ
2519 เนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยด้วยเสียงเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ 18หรือเปล่า
18 เสียง
18เสียงเท่านั้นเองนะครับ
นะฮะต้องบอกว่าเป็นมีเสียงน้อยแต่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยการเจรจาคนที่เหมาะสมการเมืองมันมีอะไรลงตัวกันได้ก็ไปกันได้นะครับทีนี้หลังจากใจบันดาลแรงตื่นก็ฝันหลับก็คิดเนี่ย
ครับ ครับ
ว่า จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30เนี่ยลุงป้อมประกาศเลยวันที่17 มกราคมนโยบายแบบว่าเกทับบับแหลกเลยอันนี้ต้องบอกว่าเกไอ้20,000ค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ อ่า ใช่ฮะ600 บาทของพรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะ
600 แล้วก็เงินเดือน
ใช่ครับ
20,000 นะของพรรคเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยนั้นบอกว่าอีกปี
ครับ
70คืออีก4ปีค่อยทำแต่ลุงป้อมทำทันที 700 บาทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ทำได้ดี ครับ
ไปฟังเสียงลุงป้อมที่จะเพิ่มบัตรคนจนเงินในบัตรคนจนเนี่ยเป็น 700 บาทกันครับ
ครับ
เราพร้อมจะสายสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าวความขัดแย้งและเพื่อสร้างพลังแห่งความสามัคคีเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามาหาทางออกร่วมกันเพื่อนำประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุดในวันนี้ผมขอเปิดนโยบายแรกซึ่งเป็นนโยบายของพรรค ได้ริเริ่มไว้และทำให้เกิดความจริงขึ้นมาด้วยการสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐโดยเพิ่มเงินเป็น700 บาทต่อเดือน
นี่เป็นการแถลงนโยบายพรรคครั้งแรก
ใช่ครับ
ในฐานะหัวหน้าพรรคนะ
ฮะ
คือ ต้องบอกว่าตอนการเลือกตั้งปี 2562 เนี่ยลุงป้อมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ
ครับอืม
คนเป็นหัวหน้าพรรคคือดร.อุตตมะสาวนายน
ครับ
และก็เรื่องบัตรประชารัฐนะบัตรพลังประชารัฐบัตร <laughs> ประชารัฐ
ครับ
บัตรคนจนเนี่ยเป็นการริเริ่มในสมัยรัฐบาลคสช.
อืม ครับ
ตอนนั้นคนทำก็คือดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์และทีมสี่กุมารใช่ไหม
ใช่ครับ ครับอืม
ที่ทำเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่า อันนี้ ตอนนี้เนี่ยทำไมต้องไปโฟกัสบัตรประชารัฐหรือบัตรคนจนรู้ไหม
ครับ
เพราะตอนนี้บัตรเนี่ยคนในสมาชิกบัตรมี14ล้านคน
อืมครับ
14ล้านคนคิดดู
อืม
มาครึ่งหนึ่งก็7ล้านเสียง
ใช่ใช่ครับ
นะ
อืม
ครึ่งของครึ่งก็2ล้านเท่าไหร่3ล้าน 5 โอ้โห
3 ล้าน 5 ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
เยอะนะเยอะนะและก็ถ้าทำได้คนก็คิดว่าได้เดือนละ700อ่ะ
อืม ครับ
ไม่ดีเหรอ
ใช่ครับ
นะครับในขณะที่นโยบายเงินเดือน 20,000 บาทกับค่าแรงขั้นต่ำ600นี่อีก5ปี
ใช่ครับ
อันนี้ทำทันทีนะครับเพราะ
ทำทันทีเนี่ยนะฮะมีคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับบอกว่ารับ700บาทเมื่อบิ๊กป้อมเป็นนายกฮะนโยบายบัตรประชารัฐ700บาทพลังประชารัฐจะทำทันทีเมื่อเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและพลเอกประวิตรเป็นนายกคนที่30
โอ้ทันทีก็แปลว่าถ้าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกคนที่30หนึ่งในนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาต้องมีบัตรประชารัฐ700 บาทใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหอันนี้แหละครับเกทับบับแหละหลังจากที่ลุงป้อมพูดนะครับคนสนิทของนายกรัฐมนตรีตอนนี้ต้องเป็นคนสนิทแล้วนะ
ครับ คนสนิทแล้วครับ
และเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดร.เด็กแดกนะธนกรวังบุญคงชนะว่าไงครับ
ครับ ออกมาเบรกทันทีฮะบอกว่ากรณีพลังประชารัฐเปิดนโยบายเนี้ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโครงการนี้เริ่มดำเนินการครั้งแรกในปี 59 พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ให้แนวคิดในการเลือกตั้งสมัยหน้าว่าได้กลับมาบริหารประเทศอีกครั้งจะนำมาเป็นนโยบาย
โอ้ตอนนี้ช่วงชิงกันแล้วนะ
ช่วงจริงกันแล้ว
ช่วงชิงกันแล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่ของพลังประชารัฐแต่เป็นนโยบายพลเอกประยุทธ์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องติดตัว
<laughs> พลเอกประยุทธ์
ไปที่พลเอกประยุทธ์
ไปรวมไทยสร้างชาติ <laughs> ครับ
แต่คนนี้คุณทศพรเพ็งส้มนะซึ่งเป็น พลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าไม่ใช่
บอกว่าคุณธนกรน่าจะความจำไม่ดีลืมไปแล้วหรือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกมาจากการเสนอชื่อของพลังประชารัฐ
ครับ
โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นหนึ่งในนโยบายของพลังประชารัฐเมื่อปี 62 ครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นศึกช่วงชิงบัตรคนจน
ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับพี่ก๊อฟผมบอกนะเวลาจะเลือกตั้งเนี่ยใครๆก็นึกถึงคนจน
ครับ
เพราะ คนจนมันมีเสียงมากกว่าคนรวยไง
อืมครับ
คนรวยอาจจะมี 10% คนจน 5-60% คนชั้นกลางอีก
ครับ
30% มันก็เลยต้องบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ทุกวันเลือกตั้งเนี่ยเป็นวันที่ทุกคนมันเท่ากัน
อืม
แปลว่าคนรวยเป็นแสนล้าน
ครับ
คนจนเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยหนึ่งเสียงเท่ากันไหม
มีหนึ่งเสียงเท่ากันครับ
นะเพราะฉะนั้น ไม่มีใครเอาใจคนรวยเลยนะ เว
<chuckles>
ลาสร้างนโยบายจะเลือกตั้งนะแต่เวลาเป็นรัฐบาลแล้วเอาใจคนรวยกันจัง
ครับครับ ครับ
เคยเห็นเอาใจคนจนไหมตอนเป็นรัฐบาล
ก็น้อย <chuckles> น้อยครับก็มักจะไม่ค่อยนึกถึงละ
คนจนอ่ะ
นะครับ
ให้อะไรท่านไม่ได้หรอกนอกจากให้เสียง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นรัฐบาลก็เลยลืมหัวคนจนกันตลอดอ่ะ
อืมใช่ครับ
แต่พอว่าเลือกตั้งเนี่ยคิดถึงคนจนรักคนจนจังๆนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เลยช่วงชิงบัตรคนจนกันนะสองลุงละสองทีมเนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยแต่ไปดูนะจริงๆไม่ใช่แค่สองลุงนะ
ครับ ครับ ครับ
ทุกพรรค
ทุกพรรค
ออกนโยบายในการช่วงชิงคะแนนเสียงคนจนเลยพรรคนี้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับพรรคนี่อืม
พรรคนี้ ค่าแรง
อ่า
นะ
อย่างชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็มีการไปยกเลิก
บัตรเครดิตบูโร
เครดิตบูโรครับในส่วนที่เป็นแบล็คลิสต์นะฮะ
ครับ ประชาธิปัตย์ก็ประกัน
ประกันราคาประกันรายได้อืม
รายได้ ประกันรายได้เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าถึงคนจนเพราะฐานเสียงมากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
ใน 50 ล้านเสียงเนี่ยครับของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับเข้าใจว่าเป็นคนจนเกินครึ่ง
ครับใช่ครับ